ใช่เลยห้าสัญญาณเตือนต่อไปนี้ แสดงว่าคุณกำลังก้าวสู่โสดาบันแบบไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ทั้งลึกซึ้งและอาจเป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายคนกับเรื่องห้าสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวเดินสู่โสดาบันโดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มักจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆภายในใจเรานี่เองค่ะ ทุกท่านคะ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งสำหรับคำว่าโสดาบัน อาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับบางท่านนะคะ แต่อยากให้ลองมองว่านี่คือชื่อเรียกของก้าวแรกที่มั่นคงมากๆบนเส้นทางของการทำความเข้าใจชีวิต และปลดเปลื้องความทุกข์ในใจเราค่ะ มันไม่ใช่การบรรลุธรรมที่ยิ่งใหญ่จนเกินเอื้อม แต่เปรียบเหมือนการที่เราได้พบกุญแจดอกแรกที่จะใช้ไขประตูไปสู่ความสงบสุข ภายในอย่างแท้จริง ซึ่งวันนี้เราจะมาสำรวจสัญญาณเหล่านั้นไปพร้อมๆกันค่ะ ใช่เลยค่ะ หลายครั้งที่เราอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางนั้นอยู่ แต่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตตัวเองด้วยซ้ำ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่สัญญาณข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สัญญาณแรกที่มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคน คือความสงสัยใคร่รู้ในเรื่องแก่นแท้ของชีวิต และตัวตนค่ะ มันไม่ใช่แค่ความอยากรู้เผินๆนะคะ แต่มันเป็นคำถามที่ดังขึ้นมาจากข้างในลึกๆ คำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไม เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตคืออะไรกันแน่ หรือตัวตนที่เรายึดถือหนักหนา ทั้งชื่อเสียง หน้าที่การงาน รูปร่างหน้าตา แท้จริงแล้วมันคืออะไร พอพูดแบบนี้ เรานึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า จากเดิมที่เราเคยใช้ชีวิตไปตามกระแสสังคม ทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่วันหนึ่งกลับมีเสียงในใจที่คอยกระตุกให้เราหยุด แล้วตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นความสุขหรือความสำเร็จ ถูกต้องเลยค่ะ ความรู้สึกนั้นคือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ที่เริ่มงอกงามขึ้นในใจเราค่ะ สิ่งที่ตามมาคือ เราจะเริ่มรู้สึกว่า ความบันเทิงแบบเดิมๆ หรือความสำเร็จทางวัตถุ ที่เคยเติมเต็มเราได้ มันกลับให้ความรู้สึกว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด เราจะเริ่มแสวงหาคำตอบ จากแหล่งความรู้ที่ลึกซึ้งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะ ปรัชญา หรือการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เราจะกลายเป็นนักเรียนผู้ใฝ่รู้ในศาสตร์แห่งจิตใจ และความหมายของชีวิต ไปโดยปริยายเลยค่ะ แล้วถ้าบางคนยังไม่เคยมีคำถามแบบนี้ ผุดขึ้นมาในใจเลยล่ะคะ จะถือว่าเขายังไม่เริ่มเดินทางสายนี้ใช่ไหมคะ อาจจะยังอยู่ในช่วงที่ปล่อยให้ชีวิต ไหลไปตามแรงผลักดันภายนอกอยู่ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะเราทุกคนต่างมีจังหวะเวลาของตัวเองค่ะ แต่ทันทีที่คำถามแรกผุดขึ้นมา นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าการเดินทางภายในได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆค่ะ น่าสนใจมากค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆ ต่อมาสัญญาณข้อที่สองเป็นอย่างไร สัญญาณที่สองคือความยึดติดกับสิ่งภายนอก เริ่มลดน้อยลงค่ะ คนที่กำลังเดินบนเส้นทางนี้ จะค่อยๆตระหนักรู้ด้วยตัวเองว่า วัตถุสิ่งของราคาแพง สถานะทางสังคม หรือแม้แต่คำชื่นชมจากคนอื่น ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสุขอีกต่อไป ประเด็นนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนรู้สึกว่าทำได้ยากที่สุดเลยนะคะ เพราะสังคมรอบตัวเรามักจะปลูกฝังอยู่ว่า ยิ่งมี ยิ่งได้ ยิ่งเป็นที่ยอมรับ ก็จะยิ่งมีความสุข ใช่ค่ะ มันเหมือนการว่ายทวนกระแสที่ต้องอาศัยกำลังใจอย่างมาก แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปอยู่ป่านะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ระดับของจิตใจค่ะ เราจะเริ่มเห็นความจริงว่าความสุขจากการได้ของใหม่ มันอยู่กับเราไม่นาน ความสุขจากคำชมก็จางหายไปตามกาลเวลา เมื่อเราเห็นสภาวะ ความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้บ่อยๆเข้า ความอยากได้ อยากมี มันจะลดลงไปเองโดยธรรมชาติค่ะ พอจะยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆได้ไหมได้เลยค่ะ เช่น จากที่เคยต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆทุกเดือน ก็อาจจะรู้สึกว่าของเก่า ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ หรือจากที่เคยต้องโพสต์โซเชียลมีเดียเพื่อรอคนมากดไลค์ก็เริ่มรู้สึกว่าความสุขของเราไม่จำเป็นต้องรอการยืนยันจากใคร เราจะเริ่มพบความสุขจากสิ่งเรียบง่ายรอบตัวมากขึ้น เช่น การได้นั่งจิบกาแฟเงียบๆ การได้เห็นต้นไม้ใบหญ้า มันคือการฝึกปล่อยวาง เพื่อพบกับอิสรภาพที่แท้จริงค่ะ อิสรภาพจากความคาดหวังของตัวเอง และคนอื่นสุดยอดเลยค่ะ แล้วข้อที่สามล่ะคะ ข้อที่สามคือการมีสติและความรู้สึกตัวในปัจจุบันเพิ่มขึ้นค่ะ พูดง่ายๆคือจิตใจของเรา จะเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น ไม่ล่องลอยไปในอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจะเริ่มสังเกตเห็นความคิด และความรู้สึกของตัวเองได้ไวขึ้น เหมือนเรามีผู้สังเกตการอยู่ภายในใจค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการฝึก mindfulness หรือการเจริญสติในชีวิตประจำวันใช่ไหม ใช่เลยค่ะ และนี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยนะคะ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ของคนเราเกิดจากการที่จิตใจไม่อยู่กับปัจจุบัน นี่แหละค่ะ เมื่อเรามีสติมากขึ้น เวลาเกิดอารมณ์โกรธ เราจะเห็นความโกรธแทนที่จะเป็นความโกรธ เวลาเกิดความเศร้า เราจะรู้ทันความเศร้า แทนที่จะจมดิ่งลงไปกับมัน ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ และสมดุลมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยฝึกเลย เราพอจะมีคำง่ายๆ แนะนำง่ายๆ สำหรับการเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราทำอยู่ทุกวันได้เลยค่ะ เช่น ลองกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออกลึกๆ สัก หนึ่งถึงสอง นาที เวลารับประทานอาหาร ลองเคี้ยวช้าๆ รับรู้รสชาติของอาหารอย่างเต็มที่ หรือเวลาเดินก็รู้สึกถึงฝีเท้าที่สัมผัสพื้น แค่การดึงความรู้สึกกลับมา อยู่กับกายบ่อยๆ เท่านี้ก็เป็นการวางรากฐานที่มั่นคงมากๆแล้วค่ะ ทุกท่านลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ มาถึงข้อที่สี่แล้วค่ะ ข้อที่สี่คือความเมตตาสงสารต่อตนเอง และผู้อื่นเพิ่มขึ้นอย่างจริงใจค่ะ เมื่อเราเริ่มเข้าใจความทุกข์ของตัวเอง จากการเฝ้าดูจิตใจ เราจะเริ่มมองเห็นความทุกข์ของคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งเช่นกัน เราจะเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีปม มีความกลัว มีความเจ็บปวด เป็นของตัวเองค่ะ เรารู้สึกว่าความเมตตานี้เองที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ได้ลึกซึ้งขึ้นจริงๆนะคะ ถูกต้องที่สุดค่ะ ความเมตตานี้จะทำให้ใจเราเปิดกว้างและลดความเห็นแก่ตัวลงค่ะ เวลาเห็นใครทำอะไรไม่ดี แทนที่จะด่วนตัดสิน เราอาจจะมองเห็นว่าการกระทำของเขามาจากความทุกข์ภายใน เมื่อนั้นความโกรธเกลียด มันจะเบาบางลง และถูกแทนที่ด้วยความปรารถนาดี อยากให้เขาพ้นทุกข์ มันเป็นความรู้สึกที่อ่อนโยน และเยียวยาทั้งตัวเรา และคนรอบข้างไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็มาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายคือความสงบเย็นในใจเพิ่มขึ้น แม้ต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่งดงามจากการฝึกฝนทั้งสี่ข้อที่ผ่านมา เมื่อเราฝึกฝนจนมีปัญญา เข้าใจชีวิต มีความยึดติดน้อยลง มีสติอยู่กับปัจจุบัน และมีเมตตาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ เราจะค้นพบว่าความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไรอีกต่อไป เหมือนเราสร้างภูมิคุ้มกันทางใจขึ้นมา ทำให้ไม่พายุลูกไหนจะพัดเข้ามา ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แบบนั้นหรือเปล่าคะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ พายุหรือปัญหาชีวิต มันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวเราไม่ได้เป็นเพียงเรือลำน้อย ที่โคลงเคลงไปตามคลื่นอีกแล้ว แต่เรากลายเป็นเหมือนสมอเรือที่แน่นๆและมั่นคง อยู่ภายในความเจ็บปวดทางกาย หรือทางใจ อาจจะยังเกิดขึ้นได้ แต่มันไม่สามารถเข้ามากัดกินศูนย์กลางของใจเราได้อีกต่อไป นี่คือสภาวะของอิสรภาพและความสุขที่แท้จริง ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการอธิบายที่ทั้งลึกซึ้งและเข้าใจง่ายในวันนี้ เราเชื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นภาพสะท้อนบางอย่างในตัวเองบ้างแล้ว ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่ฟังจนถึงตอนนี้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีสัญญาณเหล่านี้อยู่ ควรจะทำอย่างไรต่อไปดีคะ ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงนะคะ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องและงดงามแล้วค่ะ สิ่งที่ควรทำต่อไปคือการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การฝึกสติในชีวิตประจำวัน การฟังธรรมเพื่อเพิ่มพูนปัญญา หรือการเจริญเมตตา ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ค่อยๆทำไปในรูปแบบของเรา เหมือนการรดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้แห่งปัญญาในใจ เราให้เขาได้เติบโตอย่างแข็งแรงต่อไปค่ะ ทุกท่านลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ และสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาของเราในวันนี้มีประโยชน์ และอยากร่วมเดินทางไปบนเส้นทางสายนี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องของเราไว้นะคะ แล้วทุกการสนับสนุนจากผู้ฟังคือกำลังใจที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ค่ะ ขออนุโมทนาในความตั้งใจดีของทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ